โหแม่ วันหลังจะเข้ามาห้องผมอ่ะน็อกประตูได้ดิ วันนี้แคลคูลัสยากมาเลยเนี่ย
ขอโทษครับแม่ลืมไปว่าเราต้องใช้สมาธิ แต่เห็นแบบเนี้ยแม่ก็ชื่นใจไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเรียนเหมือนลูกคนอื่นเขา งั้นแม่ไม่กลัวแล้วนะ
แม่นะแม่เกือบไม่ทันละ วันนี้เป็นวันถามีแห่งชาติเลยนะ ฉันจะพลาดดูไลฟ์สดของนายได้ไง
สำหรับถามินิคอนเสิร์ต เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน แล้วก็เป็นเพลงที่ถาแต่งไว้ แต่ยังไม่มีท่อนจบ วันนี้ขอเล่นให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ก่อนสอบปลายภาค รับฟังกันครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
มีความถามีสุดๆ
อีแรด
เอ้า อีนี่ ท้าทายอำนาจมืดฉัน
นี่ถามีอะไรแกนี่ถาฉันนะ ถามีแกเหรอ ปรึกษากันยัง นางคิมทำถามีพวกเรามัวหมอง หยุดมโนและตั้งสติ กองพันพิทักษ์ถามี จัดทวยแบนแอคเคาท์นางคิมออกไป
พวกนี้มันบ้าปะเนี่ย ถึงกับตั้งกองพันพิทักษ์ถามีเลยเหรอวะ
อย่าทะเลาะกันเลยครับ ยังไง ถามี มีความรักให้ทุกคนเหมือนเดิมครับ
ถามี
มาฟังเพลงเพราะๆกันต่อดีกว่าครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ถามี
อีคิม ออกไป อีคิมตื่นโย่
โอ้ยเจ๊อย่าตามมาทำให้โลกแห่งความฝันของผมมัวหม่นดิมาโยโย่เลยเนี่ย
ฉันรู้แล้ว ไอ้หอที่ไม่มีใครอยากจะพักเนี่ยกลับเต็มก่อนที่มหาวิทยาลัยจะเปิดก็เพราะว่ากองพันพิทักษ์ถานี่เอง
ถาหวัดดีนี่เราเองจำเราได้เปล่าเราเองที่แบบใช้ชื่อว่าคิมเบอร์
ไหนๆได้ยินอะไรคิมคิมแถวนี้
ได้ยินเหมือนกันยายคิมเบอร์รี่ต้องอยู่แถวนี้แน่
อย่าให้ฉันเจอตัวนะ เฮ้ยพี่ถา
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
โอ้ยนี่